พูด ยาว <coughs> คอนเทนต์ต่อมาที่อยากที่จะพูดนะ ก็คือแต่งฝรั่ง สิบเอ็ด ปีไม่ได้ทำงานสามีลอยแพ เป็นอะไรที่ broken heart มากหลังจากที่มีโอกาสได้เข้าไปอ่านเรื่องราว story ของท่านหนึ่งนะ เขาบอกว่าสามีเขานั้นทำงานดีมาก ทำงานดีมากๆ และนี้ก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ก็คือซื้อบ้านนะ ซื้อบ้านด้วยกัน ซื้อบ้านด้วยกันที่เมืองไทย แล้ววันดีคืนดีนะคะ สามีก็ลอยแพ ติดต่อไม่ได้ ติดต่อไม่ได้แล้วยังไงต่อนะคะ ตัวเองไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีอะไรที่จะผ่อนบ้านผ่อนรถไม่มีอะไรเลย เพราะสามีอยู่ดีก็หายไปเข้ากลีบเมฆไปเลย ติดต่อไม่ได้ หายไปเลย แล้วหากกรณีแบบนี้ หากกรณีคุณแต่งงานที่เมืองไทย แล้วคุณไม่ได้มาใช้ชีวิตที่อเมริกา คุณแต่งงานอยู่นั่นเป็นหลักนะ หากกรณีเป็นเคสในอเมริกานะ จะสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูได้ แต่เคสนี้ถามว่าฟ้องร้องได้ไหม คุณอาจจะฟ้องร้องโดยใช้ศาลไทย แต่ว่าตัวผู้ชายไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ ผู้ชายนั้น ออยู่อีกประเทศที่สาม ไม่ได้อยู่อเมริกา ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย แต่อยู่ในประเทศที่สาม พออยู่ในประเทศที่สามเนี่ยโอกาสที่เราจะไปฟ้องร้องตามจนได้เงินนี่มันยากมากเลยนะ มันยากแล้วก็ยากมากๆ คุณต้องเสียค่าทนงทนายเยอะพอสมควร เยอะมากๆเลยล่ะ เพื่อที่จะตามล่าตัวเขาให้มาจ่ายค่าเลี้ยงดู และศาลไทยนะนะคะ ต่อให้มีคำสั่งศาลออกมา หากคนไม่อยู่ในเมืองไทย เขาก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับได้นะ โอกาสที่จะได้เงินนั้นยากมากๆ ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเตรียมตัว วางแผนสำหรับการใช้ชีวิตว่าเฮ้ยหากกรณีที่เรานั้นไม่ได้ทำงานเลย เราจะมีรายได้จากไหน แล้วผู้ชายเราจะให้แต่ คือเราจะให้แต่สามีเป็นคนส่งเสีย มันจะโอเค มันจะ work ใน long term ไหม มันต้องพิจารณานะคะ มันต้องพิจารณา เพราะอย่างเคสนี้นะมีลูกด้วยกันด้วย แล้วก็คือจะไปต่อยากแล้ว แล้วก็ยากมากๆด้วย จะไปฟ้องร้อง จะไปฟ้องหย่าเนี่ยศาลก็จะไปบังคับเอาเงินจากเขามาไม่ได้ นี่ก็คือความยากชั้นสอง จึงมันมันจึงมาพ่วงกับคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งที่พิมอยากจะเล่าให้ฟังว่า เขาเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์นี่แหละที่เขามาลงเรื่องราว เขามาอยู่ประเทศที่ unmarried partner visa อย่างพิมพ์จะเคยพูดใน TikTok หรือว่าเคยพูดในนี้นะ ว่าบางประเทศนั้นคุณไม่จำเป็นที่ต้องจดทะเบียนสมรสแต่คุณสามารถที่ไปอยู่กับผู้ชายได้จนได้สัญชาติพลเมืองอะไรต่างๆพวกนี้ โดยที่ไม่จดทะเบียนสมรส นี่มาเคยพูดนะว่าคุณต้องเตรียมตัว คุณต้องหาข้อมูลพอสมควร เวลาที่คุณจะไปอยู่ประเทศของเขาโดยที่ไม่ได้แต่งจดทะเบียนสมรสนะ อย่างเคสนี้ไปอยู่ที่ประเทศที่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรส ตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันปีกว่านี้ผู้หญิงไม่รู้นะว่าเรียนภาษายังไง เพราะประเทศนี้มันใช้ภาษาที่สาม คุณต้องไปเรียนภาษาเขาและผู้หญิงไม่ได้ภาษา งานไม่ได้ทำ ไม่มีเงิน แล้วเอาลูกไปด้วย เอ็นเกมเลยนะคะ อยู่ได้ประมาณปีกว่าแล้วผู้ชายขอเลิก ทะเบียนสมรสไม่ได้จด งานไม่ได้ทำ เงินไม่มี ภาษาไม่ได้ ตาย ตายอย่างเดียว แล้วถามว่าเราจะไปจะหาหน่วยงานไหนช่วย คือในบางประเทศนะ อย่างเยอรมันเนี่ย เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขามีศูนย์ช่วยเหลือก็คือเขาเรียกว่าบ้านบ้านหญิงไทยหรือว่าอะไรพวกนี้นะ บ้านแม่หญิงหรือว่าบ้านหญิงไทยพิมพ์จำจำชื่อไม่ค่อยได้พิมพ์ต้องหาข้อมูลมาลงไว้เผื่อในหลายคนที่จะย้ายไปแล้วรู้ว่าคุณต้องติดต่อที่ไหน เพราะอย่างเคสนี้นะคะเขาก็จำเป็นที่ต้องหาแหล่งช่วยเหลือ เพราะผู้ชายก็คือคือมันไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะมันก็เลิกกันง่ายใช่ไหมนะคะหากกรณีจดทะเบียนสมรสมันยังมี process มีกระบวนการในหลายอย่างที่จะไปถึงถึงขนาดการหย่าร้างสิ้นสุดคุณถึงกระเด็นออกจากบ้านเขา แต่หากกรณีที่คุณไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ พอผู้ชายเลิกกับคุณปุ๊บเขาไม่ให้คุณอยู่บ้าน คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอยู่บ้านเขานะคุณ อันนี้คุณต้องเข้าใจ ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าในหลายประเทศที่ไปด้วย unmarried partner visa นะ อยากให้คุณนั้นเตรียมพร้อมให้มากที่สุด เพราะคุณไม่รู้อนาคตอย่างที่บอกว่า unmarried ก็คือ unmarried นะเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับคุณ หากเขาเลิกกับคุณตอนไหนคุณก็ต้องกระเด็นออกนอกบ้าน คือบางคนเขาอาจจะใจดีโอเคนะ คุณคุณอยู่ต่อได้ในช่วงระยะเวลานี้ในช่วงที่คุณหางานหาอะไรพวกนี้ แต่หากกรณีที่ผู้ชายไม่ให้อยู่ล่ะ คุณก็ต้องกระเด็นออกนอกบ้าน แล้วคุณเอาลูกของคุณไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรที่หนัก ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าในหลายคนนะ เวลาที่เราจะไปอยู่ที่ต่างประเทศนะ เราต้องรู้แล้วล่ะว่าแต่ละประเทศนั้นเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือเราไปเราไปขอความช่วยเหลือหน่วยงานไหน เพราะอย่างเยอรมันเขาก็มีบ้านหญิงนะคะ อย่างอังกฤษเดี๋ยวพิมพ์จะไปหาข้อมูลมาให้นะคะว่าอย่างอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาอเมริกานี่ก็จะเป็นในศูนย์ของ shelter แต่ก็จะมีของของผู้หญิงไทยนะคะที่เขาช่วยเหลือ นะคะช่วยเหลือให้ที่พักพิงก่อน แต่เรานั้นพอเราไม่ได้ภาษาปุ๊บนี่มันจะหนัก ดังนั้นอยากบอกว่าหากกรณีที่คุณต้องไปอยู่ประเทศที่ใช้ภาษาที่สาม เยอรมันฝรั่งเศส ภาษาสเปนิชภาษาอะไรต่างๆในหลายภาษาเนี่ย เราต้องรู้ไปตั้งแต่ประเทศไทย คุณต้องพยายามเรียนรู้ทางออนไลน์พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะเนื่องจากว่าวีซ่าที่ไปนั้นมันสุ่มเสี่ยงที่ผู้ชายเขาจะเลิกกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้ อย่าง Unmarried Partner Visa ค่ะพิมพ์จำไม่ผิดพิมพ์ลงในในเนี้ย ในเรื่องของวีซ่าพิมพ์ก็ลงลึกนะในบทของเรื่องของวีซ่าและพิมพ์ก็เจาะลึกว่าหากกรณีที่ไปด้วย Unmarried Partner Visa เนี่ยคุณต้องเตรียมตัว เตรียมตัวมากกว่าพวกที่ไปวีซ่าปกติวีซ่าคู่หมั้นวีซ่าแต่งงานวีซ่าติดตามวีซ่าคู่หมั้นก็ลูกผีลูกคนอยู่ นะคะลูกผีลูกคนว่าเขาจะแต่งไม่แต่งคุณนะ ดังนั้นพี่อยากจะบอกนะคะว่าเราก็จำเป็นที่ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจให้มากที่สุด เพราะคุณไม่รู้อนาคตอย่างเคสนี้นะพิมพ์พูดเลยว่าหนักมาก เงินไม่มีงานไม่มีเงินไม่มีงานไม่ได้ทำภาษาไม่ได้ มาอยู่ต่างประเทศถึงปีกว่าคุณปีกว่านะ ปีกว่าเลยนะไม่ใช่หนึ่งวันสิบวันหรือยี่สิบวัน ไม่ใช่หนึ่งเดือนด้วยเป็นปีกว่า แล้วการที่เราไม่ได้ภาษาความผิดใครความผิดตัวเองนะ ความผิดตัวเองล้วนๆเราจะโทษใครไม่ได้เลย และในปัจจุบันนะ โลกออนไลน์พัฒนา Facebook TikTok YouTube ในหลายที่เขามีให้เราเรียนภาษาพยายามที่จะเรียนให้มากที่สุด พอในช่วงแรกๆมันจะเป็นความเขินมันเป็นความที่แบบกลัวอะไรต่างๆในหลายคนจะไม่กล้าพูด พิมพ์ก็เป็นตอนที่ย้ายมาใหม่ๆนะ ตอนย้ายมาใหม่เป็นอะไรที่แบบไม่กล้าพูด แต่พออยู่ไปนานๆนี่พูดน้ำไหลไฟดับ ด่ามาด่ากลับไม่มีโกงนะ นะ <laughs> แล้วมาต่ออีกคอนเทนต์หนึ่งที่พิมอยากจะพูดนะ